อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้นะคะก็เราก็มาอยู่กันที่โรงเรียนนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นบุญผ้าป่าโรงเรียนนะคะ และทางคณะครูนะคะก็จะทำข้าวขาหมูนะคะ และวันนี้นะคะแม่อ้อก็จะพาทุกคนนะคะ มาทำข้าวขาหมูสูตรเฉพาะที่บ้านนะคะ ซึ่งเมนูนี้นะคะ เพื่อนครูเรียกร้องนะคะ ก็เลยต้องทำมาดูวัสดุอุปกรณ์กันค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำตาล เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาทำ เขาเรียกว่าอะไรมาเจียวเพื่อให้ได้สีสันที่สดใส ของขาหมูนะคะ ต่อไปคือ รสดีนะคะ ผงปรุงรสนะคะ ต่อไป เป็นไม้พะโล้นะคะ ไม้พะโล้ แล้วก็ จะมีนี่นะคะพริกไทยนะคะคือพริกไทย แล้วก็มี ขาหมูนะคะ วันนี้นะคะทำพะโล้หม้อใหญ่เราใช้ขาหมู6 กิโล 6 5 6 7 8 9 กิโลนะคะ 9 กิโล และจะมีส่วนของพริกนะคะ อันนี้คือพริกสีแดงสีเขียวนะคะ แล้วก็ กระเทียมนะคะ เราจะมาทำเป็นส่วนของน้ำจิ้มข้าวขาหมูกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าสูตรเด็ดของแม่อ้อมีอะไรกันบ้าง วันนี้จะบอกหมดเปลือกเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะลำดับแรกนะคะ เราก็จะเอานะคะเครื่อง ไม้พะโล้นะคะ ที่เราซื้อมาเป็นถุงๆเอามาคั่วให้มันมีกลิ่นหอมก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยได้กลิ่นของ อะไรไม่รู้ไม้พะโล้ก็แห้งแล้วนะคะ ก็จะแบบ เริ่มแบบแข็งๆนะคะ มันจะเริ่มแบบ ไงอ่ะ มันก็ควันๆไหม้แล้วอ่ะ พอแล้วนะคะ ขาหมูนะคะ ขาหมูที่เราใช้ก็จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบขาแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเอามาเผาก่อน หรือว่าเอามาลนไฟนะคะ ให้พวกแบบขนตรงนี้นะคะ ของเขาออก แล้วก็เนื้อหนังมันก็จะได้ตึงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปรุง น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มข้าวขาหมูกันนะคะ ใส่เกลือ 1ช้อนชา น้ำต้มสุกนะคะ ใช้เป็นในนั่นก็ได้ เป็น น้ำส้มสายชูนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะใช้เป็นน้ำส้มสายชูเหมือนกัน ให้น้ำจิ้มข้าวขาหมู คุณน่ะต้มไข่ใส่น้ำสนุก ก็จะเอา ใส่ผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสรสหมู เกลือ ขาหมูสวยมาก หม้อใหญ่ก็ ใส่เยอะให้มันออกติดหวานนะคะ มาดูนะคะ ขาหมูของเราแบบ สวยมากเลย อร่อย มาซิมแม่มาซิม
โอ้ยเสียบ่หรอกแม่
เอาเร็วๆซิม บ่ได้เด้ ไล่มาซิมเบิดสุคน
แม่ละซิมแล้วก็แซ่บแล้ว
เอามาว่าสร้างว่าแท้ว่าท่านได้ใส่ผงชูรสเด้นี่
โอ้ย มันก็นัวแล้ว
ว่าท่านได้ใส่ผงชูรส เดี๋ยวใส่ผงชูรสจักหน่อย อูมามิ
ใส่รสดีแล้วบ่
ใส่แล้ว
เอาน่ากะเสียมาเล่นซะล่ะ
เวลาใส่รสดีแล้วบ่แซ่บแล้วว่าซั่น แม่นบ่ ข้าจันบ่ใส่ผงชูรสเด้อสนะคันว่าแซ่บแล้ว
ถ้าคนอื่นเขาเจ้าสิว่าจังไดก็เว้าซะล่ะ
รอให้ตุ๋นเปื่อยเราก็จะรอให้ตุ๋นเปื่อยนะคะ ตุ๋นเปื่อยก่อนนะคะพะโล้ ราตรีนี้ยังอีกยาวไกลนะคะกว่าจะได้ ก็กะสักประมาณเติมน้ำ3 ครั้งนะคะ เอาเฮ้ยยินข่าวว่าจะกินเนื้อย่าง ใหญ่ใส่เนื้อย่างเจ้า เรียกเตาแล้วแต่
หาสู
อีหยังหัวอีหยัง อ๋อ มองด้วยล่ะ โอ้ไม่ต้องผีบ้าหัว นี่นั่งเสื้อกับหัวแม่ เอา
เอาแม่แม่หมักตน
เอาตุน แบบนี้ล่ะ โอ้
มีความสุข
ไหนไหล ได้เฮ็ดอย่างละหัว เอาไปยังล่ะนั่น
ปลูก
เอา
จะได้ปะฮะ
บ่แล้วขันปลูกเนาะเอาเพลงอย่างหาเคฟหมากตัว ปลูกไว้หมองใดล่ะ เอาหัวหยัง
เป็นดารา
เออ
บ่ได้
เจ้าสิไปปลูกไว้หมองใด เออเอา
คือพอคอนเทนต์หมูกระทะ อันเนี้ยของ พี่พี่บอย
มาดูพะโล้ของเรานะคะ พะโล้หาที่ตักกัน เมนสวยแล้ว นี่จ้ะ นะคะเปื่อยๆเลยนะอย่างสวยเลย เดี๋ยวเราจะเอา ขาหมูนะคะออกมาเลาะนี่ค่ะเปื่อยมากแบบ ยุ่ยออกมาเลยนะ ขาหมูแบบหอมมากๆเลย เนี่ยค่ะ อันนี้คือขาหมู นี่เลย แบบนี้เลยนะคะ คือมันเปื่อย แบบละลายในปากเลย